นะคะก็สามารถทำได้นะคะเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนให้เราทำความเข้าใจหยิบสมุดขึ้นมานะคะวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเขียนเดือนแบบสากลใน1ปีมี12เดือนนะคะและก็บอกจำนวนวันด้วยเพราะฉะนั้น เขียน12บรรทัดนะคะ13บรรทัด เอาล่ะเขียนกลางหน้ากระดาษว่า1ปีมี12เดือนนะคะ เอาเลขไทยหรือเลขอาราบิกดี เขียนกลางหน้ากระดาษแล้วก็เป็นไงคะลูกขีดเส้นใต้นะคะ เขียน1ไม่ต้องเขียนเดือนนะลูกเขียน ไม่ต้องเขียนคำว่าเดือนเขียนชื่อเดือนเลย มีกี่วันล่ะ11วันนะคะ ตัวอย่าง เดี๋ยวคุณครูให้ดูสไลด์ดีกว่านะคะ เราจะมาเขียนพร้อมๆกันนะคะ1ปีมี12เดือนเดือนที่1เดือนมกราคมมี31วันนะคะใช้เลขไทยก็ได้เลขอาราบิกก็ได้นะคะบางคนเขียนเลขไทยสวยนะบางคนก็เขียนเลขอาราบิกสวยเพราะฉะนั้นเรารู้จักทั้งปีไทยปีสากลนะคะเอาล่ะ สไลด์นี้มีทั้งหมด4เดือนนะคะเด็กๆจดลงไปในสมุดเดี๋ยวคุณครูมีทั้งหมด3สไลด์ในเรื่องของนะคะ ในเรื่องของให้เด็กๆเขียนเดือนแบบสากลนะคะ เขียนจากทีวีได้เลยนะลูก เดือนที่1ฝึกเขียน ฝึกคิดไปด้วยว่าเอ๊ะเดือนมกราคมเขียนอย่างไรนะคะ ระหว่างนี้ให้เวลาเด็กๆทำงานนะคะนักเรียนปลายทางด้วยลูกปลายทางทุกโรงเรียนช่วยกันเขียน นะคะ ปีปฏิทินของเราลงไป ในสมุดเด็กๆจะได้รู้มากยิ่งขึ้นว่าในแต่ละปีนั้นเรามีเดือนอะไรเป็นลำดับที่1เดือนอะไรเป็นลำดับที่2นะคะแล้วเราสามารถจะเรียกได้ถูกต้องเมื่อเราเรียนแล้วเราใช้ได้ถูกต้องนะคะ เป็นเรื่องที่เด็กๆของคุณครูต้องช่วยกัน อ่านมากเรียนมากเขียนมากก็จะได้ประโยชน์มากนะคะ ทั้งหมดกี่บรรทัดคะ5บรรทัดนะคะสไลด์นี้5บรรทัดเด็กๆจดลงไป เขียนให้สวยๆนะคะลูก
นาฬิกา มีไว้เพื่อบอก เวลา เด็กๆหัดดูนาฬิกาเพื่อรู้เวลาชั่วโมงนาที เข็มสั้นที่บอกชั่วโมงเข็มยาวก็ตรงบอกนาที เสียงนาฬิกา นาฬิกา มีไว้เพื่อบอกเวลา เด็กๆหัดดูนาฬิกาเพื่อรู้เวลา
ใกล้เสร็จหรือยังคะ
เข็มสั้นที่บอกชั่วโมงเข็มยาวก็ตรงบอกนาที เสียงนาฬิกา
ได้กี่เดือนแล้ว
นาฬิกา มีไว้เพื่อบอกเวลา เด็กๆหัดดูนาฬิกาเพื่อรู้เวลาชั่วโมงนาที เข็มสั้นที่บอกชั่วโมงเข็มยาวก็ตรงบอกนาที เสียงนาฬิกา นาฬิกา มีไว้เพื่อบอกเวลา เด็กๆหัดดูนาฬิกาเพื่อรู้เวลาชั่วโมงนาที เข็มสั้นที่บอกชั่วโมงเข็มยาวก็ตรงบอกนาที เสียงนาฬิกา
อ้าวเดือนที่5เดือนที่6เดือนที่7เดือนที่8นะคะ อ้าวเดือนที่9เดือนที่10เดือนที่11เดือนที่12นะคะอ้าวทั้งหมด3สไลด์ที่ให้เด็กๆจดลงไปครบ12เดือนเป็น1ปี เขียน2ด้วยลูก บนกระดานมีนะคะลูกใครเขียนไม่ทันบนกระดานนะ เขียนให้ครบ12เดือนนะ เอาละค่ะวันนี้เด็กๆของคุณครูได้เรียนในเรื่องของวันเวลานะคะแบบไทยแล้วก็สากลเพราะฉะนั้นฝากเด็กๆไปดูปฏิทินนะคะฝึกดูปฏิทินดูวันสำคัญต่างๆนะคะดูวันเดือนปีและก็เหตุการณ์ต่างๆที่เราสามารถจะจดบันทึกลงไปเรื่องราวของเราได้เป็นการเตือนความจำไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วหรือยังไม่เกิดนะคะเราสามารถที่จะจดจำจาก การใช้ปฏิทินนอกจากนั้นวันนี้คุณครูให้เด็กๆทำกิจกรรมก็คือเขียนเดือนใน1ปีมี12เดือนนั้นเป็นหน้าที่ของเด็กๆที่จะต้องจดจำและก็เขียนได้รู้จำนวนวันว่าเดือนที่ลงท้ายด้วยคมจะต้องมี31วันลงท้ายด้วยยนต์จะต้องมีกี่วันนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียนแล้วเราปฏิบัติเราเขียนก็จะได้เป็นการทบทวนความจำเรามากยิ่งขึ้นนะคะคราวหน้าเราก็จะมาต่อกันอีกในเรื่องของการเปรียบเทียบปีคศกับพศนะคะเพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ทั้งสากลทั้งไทย ที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันวันจันทร์ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณ